วนไปวนไป อันไหนขวยเก่าเขาเจ้าคม เสียมขวด
ได้สองตัว ได้สามตัวพี่น้อง ขวยนี่ สวัสดีค่ะ อยู่ป่าอยู่ดง กวนจีนูน เออ บ่เอามาใส่อันนั้นบ่ ใส่จีนูนบ่
พอเฮาแบบว่าเอาคือเอาขูดหน่อยแต่พะนะ ตอนเฮาสิไปหาเก็บเห็ด นี่เลย
พี่น้อง โอ้ย ได้จีนูนใหญ่พี่น้อง เขาเอิ้นจีนูนหยังล่ะนี่ หือ ตัวใหญ่ๆ มนๆ นั่นแม่หนู เขาเอิ้นจีนูนหยัง จีนูนช้าง นี่จีนูนช้างว่าซั่น ตอด สามตัวกับแจ่วอิ่มท่อนตัวนี่ อีกแล้วตัวที่สอง ว่าแม่นมันบ่แม่น หาอีกก่อน ตัว ได้ตัวเดียว ย่างทาง ใส่ถุงมือได้มือนี่ มือเปื่อยพี่น้อง มือเปื่อย ไปใส่ละบาด เอา มือปวก บ่เห็นหากัน ได้โตอีกบัดนี้ เห็นแล้ว เห็นแล้ว หนึ่งตัว เอา อีกแล้วตัวหนึ่ง อะไรอ่ะ
ตึกๆ อยู่เว้ย
ตึกบ่ ไม่บ่ ตึกคือกัน เออ แล้ว ใช่ล่ะ ตัวหนึ่ง
เอ๊ะ บ่เห็นอีกบ่เด้
หึ
บ่เห็นหน้า มันบ่เห็นโต
ขุดกว้างๆ ขุดกว้างๆ
ขุดที่ใส่กว้าง
ๆ ขุดกว้างๆ ไปเลย
ซ่อนบ่
จังว่าหาอีกก่อน คือขวยบักใหญ่หนึ่งเด้ มีผู้เดียวซ้ำบ่ หาอีกก่อน ตัวที่สอง
ว้า มีดอก มันได้ที่นู่นอยู่มาทายกันเด้ มาทาย
อย่างนี้แม่นบ่
พยายามบ่ อย่ามันถืกตัว
มันมาทางพี่บ่ บ่ โอ้ นั่นบ่แม่นบ่หนู
มาทาง ไปทางพุ้นละ
เสียมเป็นตะเขาดีเนาะ
เขา
บ่ บ่พอละหมาน เอาเสียมเซียนมาแม่นบ่
เสียมเซียนแล้วแต่ว่าสิหาได้คือเซียนบ่ วนไปวนไป อันไหนขวยเก่าเขาเจ้าเอาเสียมขวดขึ้นมาสิ
สองตัว ซ่อนบ่ยะ ซ่อนบ่
บ่แล้ว จับมันเด้
บ่ เอา <laughs> ก้นก็บ่เหลือ
หัวเป็นขี้ปมอยู่เลย หัวเป็นอันนี้อยู่ก็ได้
เป็นตามีเห็ดเกิดเนาะ
คือบ่พอเห็ดเลย
ไว้แบบ โอ้ย เบิ่งสิได้โตอยู่บ่ อยู่พี่ อยู่พี่ ได้แล้ว จีนูนแดงไง ไปจ้ะ ก่อนบ่ เดี๋ยวหาก่อน ได้สองตัว ได้สามตัวพี่น้อง กล้วยนี่ หมดแล้ว สามตัว บรรยากาศ <laughs> ผู้เฒ่ามาออกกำลังกาย บรรยากาศป่าพี่น้อง เป็นตาเห็ดเกิดอยู่เนาะ เคลียร์ก่อน เคลียร์หา จักโตย่า ซ้อนบ่ ออกป่าละ หาจีนูนนี่อย่างชั่วโมงกว่าๆ พี่น้อง พากันได้จักโตคือออกมาไวแท้ ใส่
เออ มันมากูโดน มันก็จอดอยู่ข้างนอก มันมาอยู่ตัวเดียว
นี่ตัวของหนูมึง
เจ็ด หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หกตัว เหลือหกตัว 12 ตัว
ใส่ห้องเนี่ย
โอ้
บ่สับด้วย
เออ บ่สับซ้ำมื้อนี่ เสือบ่สับ สวดสวดอยู่
แต่จีนูนแดงสองตัว
10 บ่
นี่ได้จังสิจัก 10 ตัว
เออ นี่ตัวเดียวนี่ ฉันได้ตัวเดียว
บ่เห็นเนาะ พอได้สองตัว
เจียว
นี่จ้ะ นี่บ่ นี่มันสิหมดแล้วอะ
ใส่แล้ว
ลงอัน